ไก่มังกี้ดีรูฟี่ปะทะไก่เพลิงฟินิกซ์อุ้ยระดับเทพ วัดพลังกันไปเลยสิ ว้าวมัดต่อยไฟหูยสูสี ว้าว หมัดเดียวหูรู้เรื่องวิไม่ตายครับผม เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับในครั้งที่แล้ว เราก็เก็บเงินมาได้แค่นิดหน่อยใช่ไหมเราก็เลยอัพเจ้าไก่รูฟี่ได้แค่1เลเวลซึ่งในวันนี้พี่ก็ได้ทำการเก็บเงินให้เยอะกว่าเดิม เราน่าจะสามารถอัปเกรดเจ้าไก่รูฟี่ได้ถึง2เลเวลกันเลยทีเดียว นี่เลยทุกคน นี่ 4,460 ล้าน เยอะไหม ซึ่งเจ้ารูฟี่ก็ตอนนี้ใช้เงินประมาณ นี่ 1,870 ล้านนะผม เก็บเผื่อมาอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้ารูฟี่ออร่าแดงของเราในวันนี้ จะเพิ่มเลเวลแล้วก็เก่งกาจขนาดไหน เอาละตอนนี้ก็อัปเกรดเจ้าไก่รูฟี่เลเวล 18 เลยเพื่อน โอ้โห ดู HP สิเพื่อน 17 ล้านนะผม เยอะเกินไปไหม ส่วน Attack 5ล้าน9 Defense ก็5ล้าน1 Attack กับ Defense นี่เริ่มจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย อัพไปเลยละกัน ตอนนี้เหลือเงินประมาณ 2,500 ครับผม เงินน่าจะเหลือเฟือ ปั๊บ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 อัพ Defense นี่น่าจะหนักสุด 32 ล้านนะผม อัพไปทีนี่ก็ค่อนข้างจะจุกนะเนี่ย คราวนี้ 1,980 ล้าน นี่ออร่าแดงเข้มข้น ลุย ไก่รูฟี่ โอกาสชนะเป็น 99% แล้วจ้า มาเจ้าไก่ยังยืดปะทะเจ้าไก่เหลือง enchant วิพลังนี่น่าจะโหด เพราะว่า enchant มาด้วยอย่ามัด โอ้โหครึ่งหลอด เฮ้ย โดนซัดแม่เกือบจะแบบโจมตีเราแบบแรงเหลือเกิน ดีที่ตัวเราเลือดมันเยอะ นี่เลเวลของพี่ตอนนี้ก็ 4,236 เพิ่มขึ้นมาเยอะไหม คนออนไลน์ตอนนี้ 13,000 โอ้โห ค่อนข้างจะเยอะ อย่าเพิ่งเจอตัวที่โหดเกินไปนะ เดี๋ยวจะเสียเงิน แล้วก็ไม่เหลือไว้อัปเกรด เอาละเพื่อน ชนะ 49 แพ้ 4 โอ้โห นี่มันเจอไก่ราโตลาโตเลเวล 19 ไก่รูฟี่ เจอไก่ราโตลาโตตั้งแต่เริ่มต้น เริ่มมาก็โอ้โหประสาทเสียกับเสียงของนายลัวไปเลยเพื่อน ดูสิ โอ้โหหมัดเดียวเท่านั้น ก็ไม่ได้เก่งกว่าฉันเท่าไหร่หรอกนะ รีบใช้เงินกันก่อน <laughs> เดี๋ยวตายทีจะเสีย 300 ล้าน ถึงเวลาอัปเกรดเจ้าลูฟี่เลเวล 19 แล้วเพื่อน เข้าสู่ด้านมืด ออร่าแห่งความมืดมิด HP 26 ล้านนะผมอุ้ยมีแบบว่า 30 กว่าล้านแน่นอนเจ้ารูฟี่ที่มีความโคตรอึด ส่วน Attack 8ล้าน8แล้วก็ Defense 7ล้าน6เลเวลสุดท้าย พลัง Attack น่าจะเป็นแบบว่า 10 กว่าล้าน อัพไปเลยจ้า อุ้ยใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เหลืออยู่ 283 ล้าน อุ้ยจะพออัพ Defense ไหมเนี่ย ใช้ครั้งละ 48 ล้านนะผม อุ้ย โอ้ย เฮ้ย เอาขาดตังอีกนิดนึง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่เจ้าลูฟี่ออร่าดำ เราจะต้องเล่นด่านธรรมดาก่อนหน้าเก็บเงิน แม่เงินไม่พออัปเกรด อุ้ยโอกาส 100% ไก่ลูฟี่ออร่าดำปะทะเจ้าไก่บาดเจ็บ เจ้านี่มันโหด ต้องโจมตีก่อน ไม่งั้นมันตีโคตรแรงครับผม อุ้ยไม่ตายอีก โอ้โหระวังเพื่อน โอ้โหตีแรงจริงด้วย แม่เกือบกระอักเลือดนะผม พออัปเกรดหรือยัง ยังอัพไม่ได้ 67 ล้านต้องเล่นอีกทีหนึ่ง งั้นเปลี่ยนด่าน แล้วเล่นด่านนี้เอาละกันนะ โอกาสชนะ 98% โอ้โห ไก่ลูฟี่กับไก่เขียว ตัวธรรมดา โอ้ย แม่แต่ว่าหมัดของลูฟี่ขั้นนี้ยังไม่แรงอะไรมาก พอไหวพอไหว ได้เงินมาแล้วเพื่อน แม่เรียกได้ว่าเงินนี่พอจะอัปเกรดแบบพอดิบพอดี จัดไป และครั้งนี้ต้องใช้ถึง 2,090 ล้าน และนี่ก็คือเจ้าลูฟี่เลเวล 19 ออร่าแห่งความมืด ถูกความมืดครอบงำ มาสู้ออนไลน์ครับผม ไหนดูคราวนี้กันหน่อยสิ โอ้โหไก่คุณป้าซักผ้า แม่ HP 2.6 ล้านใช่ไหม แต่ของเรานี่ 26 ไก่ลูฟี่ปะทะไก่คุณป้าซักผ้า เดี๋ยวจะต่อยให้กระจุย มาพลัง ว้าวหมัดรัวคุณป้าผ้าถุงหลุด เย่ level up ดีหน่อย แม่เงินจะได้ฟื้นกลับมานิดหนึ่ง เปลี่ยนด่านหน่อยสิ Lost World เจอคู่ต่อสู้กันอย่างรวดเร็วว่องไว เจ้าไก่แดงเลเวล1 เจ้าไก่ลูฟี่ปะทะไก่แดงเลเวล1 ออร่าไม่มีเลยนะ อย่า ต่อยเลยเพื่อน โอ้โห ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ พลังจู่โจมของเราแบบนี้ ตัวน่าจะฉีกขาดกระจุย น่าจะกลายเป็นซากไก่ กลับไปสู่ด่านเริ่มต้น ขอคู่ต่อสู้สุดโหดมาหน่อยสิ ว้าย นี่มันลิงไก่ไซย่า ไก่ลูฟี่ออร่าดำปะทะลิงไก่ไซย่าสี่ครับผมโอ้โห ครั้งนี้เจ้าลูฟี่แห่งความมืดมิดจะชนะได้หรือไม่ อย่า วิโอ้โห 2,600 ว้าวโจมตีเข้าแค่นั้นเองเหรอเพื่อน มันชาร์จพลังเต็มเปี่ยมแล้ว ว้าว ไม่เจ้าลูฟี่ พื้นดินกระจุย ผู้ชมยังนั่งอยู่ด้านหลังได้ไงวะเนี่ย โลกน่าจะถล่มแล้วนะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน300กว่าล้านเอ้ย นายนี่เจอฉันทุกครั้งเลยนะ เดี๋ยวฉันจะให้นายยืมเงินละกัน เงินกลับมาเป็น3ล้านนะผม แต่เราก็ยังจะสู้ออนไลน์กันต่อ ไปสู้ออนไลน์ครับผม ดูซิว่าเราจะต้องคืนเงินเท่าไหร่กันบ้าง แต่ถ้าพ่ายแพ้อีกนี่โอ้โหเสียทีเกือบ700กว่าล้าน ไก่ลูฟี่ปะทะไก่ไซตามะเลเวล20เรียกได้ว่ายับไก่ลูฟี่ปะทะไก่ไซตามะหนึ่งหมัดอุ้ยที่มันโหดที่สุด สวัสดี ฉันไม่อยากจะทักทายนายเลยนะเพราะรู้ว่ากำลังจะเสียเงิน ว้าว หมัดเดียวโอ้โหรู้เรื่องวิไม่ตายครับผมเฮ้ย สู้ไซตามะได้โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เสียอีก300กว่าล้านอุ้ยแต่ว่าไซตามะเมื่อกี้เลเวล20ใช่ไหมถ้าเป็นแบบว่าเลเวลเต็มน่าเอามาลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยนายจะมายืมเงินฉันอีกแล้วเหรอเฮ้ยของเก่ายังไม่ได้คืนเลยนะมาเจ้าไก่รูฟี่พ่ายแพ้2ทีติดน่าจะอัพให้มันเต็มๆไปเลยเจอตัวเลเวล20จะได้วัดพลังอย่างเดียวไก่รูฟี่ ปะทะกับเจ้า ไก่สีน้ำตาลเอาละขอต่อยหน่อยเพื่อนอย่า มัดลัวอุ้ย สมกับเป็นตัวอึด เอาเงินมาเพื่อน ได้มา1ล้านอุ้ยหักเงินไปตอนนี้ก็12ล้านแต่ว่ายังพอมีเงินอยู่ลุยออนไลน์กันต่อครับผมปะทะเจ้าไก่เกมเมอร์อุ้ยนายก็เลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไก่รูฟี่ ปะทะเจ้าไก่เกมเมอร์เลเวล20ส่วนนายนี่เป็นยศแบบ mythic หูกอรี่ยศนี่สูงเหลือเกินว้าวมัดต่อยโฮโลแกรม อย่าเอาของพวกนี้มาเล่นกับฉัน โอ้โหเจอเจ้าไก่กล้าม แม่เลเวล18นะผมไก่รูฟี่ปะทะเจ้าไก่กล้าม กล้ามนี่อุ้ยเน้นๆร่างของนายนี่จะแข็งแกร่งหรือเปล่าหมัดลัวกับหมัดลัว โอ้โหลงไปแบบว่าลงไปแข็งกลายเป็นรูปปั้นโอ้ ได้เจอกับเจ้าไก่โฮคังเงะไก่รูฟี่ปะทะไก่โฮคังเงะสวัสดีจ้า ศึกครั้งนี้ฉันขอชัยชนะละกันจ้า มัดต่อยล่างแยก one hit kill เหมือนเดิมใช้ได้ครับผมได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่หลากหลายสุดๆโอ้ยได้ปะทะกับเจ้าไก่ซาริมานกไก่มังกี้ดีรูฟี่ ปะทะไก่เพลิงฟินิกซ์อุ้ยระดับเทพวัดพลังกันไปเลยสิว้าวมัดต่อยไฟหูยสูสี มัดจะไหมหรือเปล่า เราขี้โคตรแรงครับผม อุ้ย เอาละเพื่อนไก่รูฟี่เสมอกันโอ้โห เสมอกันนี่ add เพื่อนไม่ได้ด้วย แม่อยากจะท้าประลองฝีมืออีกสักทีหนึ่งโอ้โหเจ้าไก่หุ่นยนต์ไก่รูฟี่ ปะทะเจ้าไก่หุ่นยนต์อุ้ยออร่าเต็มแบบนี้นายนี่เหม็นแม่กลิ่นเนื้อเหลือเกิน <laughs> เป็นแค่เศษเหล็กอย่ามาพูดอย่า เดี๋ยวจะเอาไปแยกชิ้นส่วนขายด้านถัดไปเลยสิโอ้โหเจอเจ้าไก่ลูกเจี๊ยบไซย่าเลเวล20ไก่รูฟี่ปะทะลูกเจี๊ยบไซย่า เลเวลเต็มซะด้วยคงต้องวัดพลังกันหน่อยแล้วล่ะเพื่อนเจ้าลูกเจี๊ยบขั้นแรกอย่าโอ้โห นี่ซัดเข้าไป ลูกเจี๊ยบหายไปในรู เลเวล19ชนะเจ้าไก่ลูกเจี๊ยบเลเวล20เรียกได้ว่าดีเหลือเกินโอ้โหเจอไก่กล้าม 110% defense อย่างหนา ไก่ลูฟี่ปะทะไก่กล้าม 120% ออร่ามืดกันทั้งคู่ ผิวหนังนั้นฉันจะต่อยให้เข้า โอ้โหย เฮ้ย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 หูดีโคตรแรงครับผม ไม่ ต่อยขี้หน่อยเพื่อน นั่นแหละ โอ้โห เกือบชนะ ถ้าต่อยขี้แรงกว่านี้นี่มีโอกาส โอ้โห เสีย 300 ล้าน <laughs> ลองสู้เจ้ามังกรสักรอบหน่อยสิก่อนจบ เจ้าไก่มังกี้ดีรูฟี่ปะทะเจ้ามังกร เลเวล 19 แบบนี้น่าจะต่อยแรงอยู่ สีทอง มา ต่อยเข้าไป ดู damage น่าจะต่อยประมาณ 3 หมัด เจ้ามังกรจะสิ้นชีพ อุ้ย 2 หมัดเอง โอ้โห ใช้ได้ ลองอีกตัวดูสิ แม่สีทอง 2 ครั้งใช่ไหม ทองทองแล้วก็สีแดง ทองทองแดงครับผม นี่ โจเลือดหูยเกินครึ่งหลอดอีก เริ่มจะต่อยแรงปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ นี่แหละปลิดชีพเจ้ามังกร เจ้าลูฟี่นี่เริ่มสังหารมังกรได้หลายตัว พอเท่านี้ก่อน เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้าไก่ลูฟี่เลเวล 19 ของเราในวันนี้ เก่งกาจแบบว่าใช้ได้กันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะต้องอัพเจ้านี่ให้เต็ม แล้วค่อยไปเก็บเงินเพื่ออัปเกรดไก่ไซตามะกันต่อ ส่วนเจ้าไก่ลิงไซย่านี้ พี่เล่นออนไลน์ก็ยังไม่ค่อยไปไหนเลยนะ <laughs> น่าจะอีกสักพักสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผม ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตีรีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ